สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องชีวิตใหม่ไม่ธรรมดาของราชาปีศาจขี้เหงานะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว หลังบทสนทนาอาหารที่อยู่บนจานก็เย็นชืดไปหมด เช่นเดียวกับใจของอาร์มิเทอร์ อาร์มิเทอร์ตักอาหารเข้าปากเพื่อระบายความหงุดหงิดที่เกิดขึ้นในใจอ่าเย็นจัง เย็นจริงๆแฮะ หลังกินข้าวเสร็จแล้ว อาร์มิเทอร์ก็ออกจากห้องอาหาร เดินไปยังห้องของอีลีน่า ไม่รู้ทำไมถึงได้อยากคุยกับเธอมาก อยากเห็นหน้าเธอคุณอีลีน่า อาร์มิเทอร์ยืนอยู่หน้าห้องและเคาะประตู อาร์ตนะครับ แค่นิดเดียวก็ยังดี คุยกันหน่อยได้ไหมครับ ไม่มีเสียงตอบ เธอคงยังลุกขึ้นมาใหม่ไม่ไหวจริงๆ ไม่แปลกหรอก อาร์มิเทอร์ยืนอยู่หน้าประตูที่ปิดสนิท แล้วนึกถึงเรื่องคืนนั้น ผู้คนค่อยๆหายไปจากหน้าสถานพยาบาลที่ลุกไหม้ ระหว่างนั้นเอง อัศวินศักดิ์สิทธิ์หลายคนก็แห่กันมาเพื่อทำการดับไฟ หลักฐานการมีอยู่ของเขาค่อยๆพังทลายไป พวกอาร์มิเทอร์ได้แต่เฝ้ามองสถานพยาบาลที่ต้องรื้อออกเพื่อดับไฟ อาร์มิเทอร์ไม่มีวันลืมสีหน้าของอีลีน่าเมื่อตอนนั้นไปช่วยชีวิต แววตาที่สิ้นหวังในเผ่าพันธุ์มนุษย์คู่นั้น ไม่ว่าจะผ่านไปอีกนานแค่ไหน ก็น่าจะยังประทับอยู่ในความทรงจำเลวร้ายของอาร์มิเทอร์ คุณอีลีน่าอย่างน้อยดื่มแค่น้ำก็ยังดีนะครับ รักตัวเองหน่อยเถอะ อาร์มิเทอร์บอกเช่นนั้น แล้วกะจะกลับห้องตัวเอง แต่ก่อนหน้านั้น เข้ามาสิ จากอีกฟากของประตูแม้จะแผ่วเบา แต่ก็มีเสียงของอีลีน่าดังออกมาพริบตานั้น อาร์มิเทอร์ก็หยุดฝีเท้า แล้วกลับไปที่หน้าห้องของเธออีกครั้งคว้าลูกบิดประตูไว้ บิดและเปิดออก ขออนุญาตครับ อาร์มิเทอร์เข้าห้องไปพลางเอ่ยทัก และมองดูสภาพของอีลีน่าดูจะโทรมไปหน่อยนะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ถึงขั้นป่วยอะไร ที่น่าห่วงไม่ใช่ร่างกาย แต่เป็นจิตใจ เธอนั่งอยู่บนเตียง กอดหมอนแล้วแต่ก็มองพื้น ดวงตาที่ผ่านการร้องไห้อย่างหนัก ไม่มองมาทางนี้เลย เธอก็มองพื้นนิ่งขณะเอ่ยว่า นี่อาร์ตบอกความจริงมาทีสิ ครับ คุณบอโดตายแล้วสินะ ครับ ถูกต้อง อีลีน่าเพิ่มแรงที่กอดหมอนขึ้นไปอีก ระหว่างนั้นเธอก็ถามคำถามใหม่ขึ้นมา แต่ว่านะเพิ่งจะตายมาได้แค่สามวันสามคืนเองนี่ ครับ ถ้างั้นนะ ก็ยังคืนชีพให้คุณบอโดได้ใช่ไหม พอตอบรับกลับไป อีลีน่าก็หันมามองทางนี้เป็นครั้งแรก ในแววตาที่ว่างเปล่า มีความหวังจุดขึ้นมาเล็กน้อย นี่อาร์ตคุณบอโด ไม่ได้หรอกครับ อาร์มิเทอร์ปฏิเสธ ขัดคำพูดของเธออย่างไม่ปราณี เจ็บปวดนะ ถ้าว่ากันจริงๆ อาร์มิเทอร์ก็อยากทำให้ความหวังลมๆแล้งๆของอีลีน่าเป็นจริง แต่มันทำไม่ได้คุณอีลีน่า คุณคงคิดแบบนี้ใช่ไหม ว่าจะชุบชีวิตคุณบอโด ทำให้เขากลับมาร่าเริง และช่วยประคับประคองเอง จากนั้นก็อธิบายให้ประชาชนฟัง หาทางไกล่เกลี่ยกันจนได้ เพื่อที่เขาจะได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อาร์ตทำได้นี่ ทำได้ไปหมดทุกอย่างไม่ใช่หรอครับ แต่ว่ามันก็เป็นแค่ความสุขจอมปลอมที่เต็มไปด้วยคำลวง และมีเพียงเปลือกนอก สิ่งที่ผมทำได้ก็มีเพียงแค่นั้นครับ แม้จะปวดใจ แต่ก็ต้องบอกความจริงกับอีลีน่า พวกอาร์มิเทอร์จะหนีความจริง อันน่าเจ็บปวดต่อไปอีกไม่ได้แล้ว อย่างที่คุณพูด คุณบอโดยังคืนชีพกลับมาได้ แต่ว่าเขาปรารถนาแบบนั้นหรือครับ แววตาของเขาที่เห็นครั้งสุดท้าย แม้จะสิ้นหวัง แต่ก็ชินชาแล้ว มานึกดูตอนนี้ เขาคงจะใจสลายไป ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ที่ผ่านมาเขารักมนุษย์ ช่วยเหลือมนุษย์ แต่สุดท้ายก็ถูกหักหลัง วินาทีที่ตัวจริงถูกเปิดเผย มนุษย์ทุกคนก็พากันหวาดกลัว ทำร้ายและขับไล่เขา แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังเชื่อว่า สักวันมนุษย์จะยอมรับตนเองแต่พอถูกมนุษย์หักหลังบ่อยเข้าหัวใจของเขาก็ถูกบั่นทอนและแตกสลายลงอย่างแรงในพริบตานั้นหัวใจของเขามีแต่ความสิ้นหวังความรักที่มีให้มนุษย์คงไม่เหลือแล้วล่ะครับดวงตาของอีลีน่าที่มองมาเริ่มมีน้ำตาไหลริมฝีปากสีชมพูสั่นระริกแต่ก็ไม่เปล่งเสียงอะไรออกมาอามิเธอร์เจ็บปวดกับภาพที่เห็นแต่ก็เอ่ยถ้อยคำน่าเจ็บปวดต่อไปคุณบอโดคงไม่คิดจะปรับความเข้าใจและไม่เหลือความคิดที่จะมีชีวิตอยู่แล้วด้วยซ้ำขณะเดียวกันจิตใจของผู้คนเล่าตอนนี้พวกเขากำลังดีใจที่ได้กำจัดสิ่งผิดปกติออกไปแน่นอนว่าไม่ได้คิดถึงเรื่องปรับความเข้าใจหรืออยู่ร่วมกันเลยการจะรวมสองฝั่งนี้ให้เป็นหนึ่งเดียวมีแต่ต้องใช้เวทล้างสมองเพื่อควบคุมให้ตามตามความคิดของเราเท่านั้นครับงั้นหรอครับมันผิดครับแต่ว่าคุณอีลีน่าสิ่งที่คุณต้องการมีแต่ต้องทำแบบนั้นถึงจะเป็นจริงได้มีแต่ต้องควบคุมคุณบอโดและประชาชนด้วยเวทมนต์เพื่อให้ปรับความเข้าใจกันและกำหนดให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรจากการเล่นตุ๊กตาของเด็กผมน่ะคุณอีลีน่ามีแค่เรื่องนี้เท่านั้นที่ผมไม่อยากทำครับในชาติก่อนอามิเตอร์ทำแบบนั้นเรื่อยมาจนกระทั่งตายโครงสร้างสังคมในอุดมคติแต่ความเป็นจริงแล้วมันก็เป็นแค่การเล่นตุ๊กตาอันน่ารังเกียจอามิเตอร์ไม่อยากทำแบบนั้นอีกแล้วไม่เอาเด็ดขาดงั้นต้องทำยังไงล่ะอีลีน่าริมฝีปากสั่นเทาเค้นเสียงออกมาอย่างตัดพ้อน้ำตาสายหนึ่งหยดลงมาจากดวงตาของเธอที่จริงแล้วฉันเองก็เข้าใจนะว่าทุกอย่างมันเปล่าประโยชน์ว่ามันทำอะไรไม่ได้แต่ว่าเรื่องแบบนั้นมันเกินไปนะการที่ไม่มีสถานที่ให้คนคนนั้นอยู่ได้เลยบนโลกนี้น่ะเรื่องแบบนั้นมันแปลกไม่ใช่หรือไงเธอซบหน้าลงกับหมอนตัวสั่นเทิมถ้าหากคดีนี้เป็นโศกนาฏกรรมของชายที่ไม่มีจุดร่วมใดๆกับพวกอาร์มิเทอร์เลยถึงอาจจะเป็นเรื่องย่ำแย่แต่ทางอาร์มิเทอร์และอีลีน่าก็คงไม่ต้องมาเสียใจขนาดนี้ถ้าเป็นแบบนั้นทีแรกพวกอาร์มิเทอร์อาจจะช็อกแต่เดี๋ยวก็ลืมแล้วเรื่องนี้จะกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่มีได้ทั่วไปทำใจยอมรับได้และพอผ่านไปสักสองวันก็จะลืมแต่ว่าบอโดเหมือนกับพวกอาร์มิเทอร์มากเกินไปทั้งพวกอาร์มิเทอร์และเขาต่างก็ผิดปกติเหมือนกันทั้งพวกอาร์มิเทอร์และเขาต่างก็เป็นที่รักเหมือนกันสภาพแวดล้อมทุกอย่างแทบจะเหมือนกันดังนั้นถึงได้เผลอเอาตัวเขามาซ้อนทับกับตัวเองจึงอดคิดไม่ได้ว่าสักวันพวกตนจะต้องเผชิญกับความโชคร้ายแบบบอโดยิ่งมีจิตใจบริสุทธิ์และรักความถูกต้องความเหมือนกันตรงนี้ก็ยิ่งกัดกินจิตใจของพวกอาร์มิเทอร์แต่ว่าพวกอาร์มิเทอร์ก็ต้องก้าวข้ามสถานการณ์ที่ทรมานและเจ็บปวดนี้ไปให้ได้ต่อให้ใช้ชีวิตจมอยู่ในความเศร้าแค่ไหนต่อให้เกลียดชังความโหดร้ายของมนุษย์มากแค่ไหนโลกก็ยังไม่หยุดหมุนและพวกอาร์มิเทอร์ก็ต้องมีชีวิตต่อไปบนโลกใบนี้คุณอีลีน่าจำคำพูดสุดท้ายของเขาได้ไหมครับเธอพยักหน้าน้อยๆทั้งที่หน้ายังฝังอยู่กับหมอนข้อความที่ฝากไปถึงเพื่อนของเราที่เป็นเผ่ามารฝากถึงคุณคามิล่าว่าอย่าได้หลงลืมความรักในตัวมนุษย์ไปว่าให้เชื่อในมนุษย์ต่อไปคำพูดนั้นฝากถึงคุณคามิล่าแต่ในขณะเดียวกันผมว่าก็น่าจะสื่อถึงพวกเราด้วยนะครับอาร์มิเทอร์มองอีลีน่าที่เงียบไม่ไหวติงขณะพูดต่อรักในมนุษย์และเชื่อมั่นสิ่งที่พวกเราทำได้คือพยายามใช้ชีวิตโดยสืบสานปณิธานของเขาอย่างเต็มที่ครับสุดท้ายแล้วคำพูดนี้จะส่งไปถึงจิตใจของอีลีน่าหรือเปล่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนกันนะยามเช้าเปลี่ยนเป็นกลางวันและราตรีมืดมิดก็มาเยือนแล้วยามเช้าก็มาเยือนอีกครั้งขณะเฝ้าภาวนาให้จิตใจของเธอดีขึ้นอาร์มิเทอร์ก็ต้อนรับยามเช้าของการประชุมประเทศมหาอำนาจทั้งห้าบทที่หกสิบหกอดีตราชาปีศาจกับการประชุมประเทศมหาอำนาจทั้งห้าในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วสินะ ในห้องอาหารราชินีโรซ่าม้วนคิ้วเข้าหากันพลางพึมพำออกมาหลังจากเริ่มกินก็ผ่านมาได้พักหนึ่งแล้วแต่บนจานของเธอแทบจะไม่เปลี่ยนไปเลยไม่รู้ว่ารู้สึกไม่ดีหรืออะไรพอดูดีๆแล้วถึงได้เห็นว่าหน้าเธอซีดน้อยๆถ้าไม่เสวยอีกสักหน่อยเดี๋ยวจะรับมือเรื่องหลังจากนี้ไม่ไหวเอานะพะยะค่ะนายกวันดอทำหน้าเป็นห่วงแต่ก็จงใจพูดจาเข้มงวดฝ่าบาทเองก็น่าจะทรงทราบว่าการประชุมนี้มีผู้ทรงอำนาจมาพบปะกันหากแสดงท่าทีอ่อนแอแบบนี้ณที่แห่งนั้นแล้วก็รู้แล้วเราจะแสดงบทเป็นราชินีผู้เข้มแข็งไม่ให้ใครต้องมาดูถูกให้ดูไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะพอเห็นบทสนทนาแบบนี้แล้วก็นึกไปถึงช่วงเวลาหนึ่งในชาติก่อนขึ้นมาอาร์มิเธอร์เองก็เคยถูกคนรอบข้างเรียกร้องให้วางตัวเป็นราชาผู้เข้มแข็งแต่ว่าสมัยนั้นอาร์มิเธอร์ยังตัวบางเป็นสาวน้อยขาดความน่าเกรงขามจึงตอบสนองความหวังของคนรอบข้างไม่ค่อยได้และมักโดนคนใกล้ชิดหรือโอลิเวียดูเอาแต่ก็แค่ช่วงแรกเท่านั้นละนะช่วงท้ายๆอาร์มิเธอร์ก็วางตัวได้สมเป็นราชาอย่างสมบูรณ์ช่างย้อนแย้งตรงที่การเป็นให้ได้อย่างที่คนรอบข้างต้องการทำให้อาร์มิเธอร์ตัดสินใจมาเกิดใหม่กินข้าวต่อไปด้วยความรู้สึกซับซ้อนอาหารที่อยู่บนจานอาร์มิเธอร์เหลือแค่นิดเดียวแต่โรซ่าก็ยังกินไปไม่ถึงครึ่งเลยสีหน้าของเธอดูไม่ดีจริงๆด้วยและแทบจะไม่กินอะไรเลยการประชุมที่จะเริ่มหลังจากนี้มันกดดันขนาดนั้นเชียวเห็นแบบนั้นแล้วก็เหมือนมองตัวเองในอดีตดังนั้นอาร์มิเธอร์เลยออกปากช่วยไปเองโดยอัตโนมัติฝ่าบาทหากรู้สึกไม่ดีก็อย่าฝืนเสวยลงไปดีกว่าพะยะค่ะจริงอยู่ที่จำเป็นต้องรับสารอาหารก่อนเผชิญเรื่องสำคัญแต่หากคำนึงถึงพระวรกายตอนนี้เสวยมากกว่านี้จะส่งผลตรงข้ามมาได้โรซ่ากับวันดอหันมามองทางนี้ขออภัยที่สามัญชนเช่นกระหม่อมกล่าวเช่นนี้แต่บางครั้งก็ต้องเปลี่ยนดูบ้างนะพะยะค่ะจริงอยู่ที่การประชุมครั้งนี้สำคัญยิ่งแต่ก็ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับชะตากรรมของประเทศทรงคิดเสียว่าอย่างมากก็แค่พบปะกันผ่อนคลายในทางที่ดีจะดีกว่านะพะยะค่ะทั้งสองคนเงียบไม่พูดอะไรโรซ่ายังว่าไปอย่างแต่การที่กระทั่งวันดอก็ยังมีท่าทีแบบนั้นไปด้วยทำเอาอาร์มิเธอร์เอียงคอนึกว่าเขาจะพูดอะไรทำนองว่ากะอีแค่สามัญชนชั้นต่ำอย่ามาทำจองหองนะซะอีกเขาเงียบอยู่เหมือนเดิมขณะหลับตาและม้วนคิ้วเข้าหากันโรซ่าเองก็แต่มองโต๊ะไม่คิดจะพูดอะไรเป็นปฏิกิริยาที่แปลกแฮะพออาร์มิเธอร์เริ่มจะสับสนขึ้นมาเล็กน้อยในที่สุดโรซ่าก็ทำลายความเงียบขึ้นมาเป็นห่วงอีลิน่าน่ะเสียงพึมพำดังขึ้นแผ่วเบาอาการไม่สู้ดีของโรซ่าไม่ได้เกิดจากความกดดันในการประชุมแต่มาจากความเป็นห่วงอีลิน่าหรอกหรอแต่ถ้าเป็นเรื่องนั้นอาร์มิเธอร์ก็พูดอะไรไม่ได้แต่ถ้าจะให้พูดกันจริงๆมีแต่ต้องเชื่อมั่นแล้วพะยะค่ะว่าเธอจะกลับมายืนหยัดได้อ่าคุณอีลิน่ามีจิตใจเข้มแข็งพะยะค่ะอีกไม่นานก็น่าจะโผล่หน้ามาแล้วระหว่างที่เอาแต่ได้คำพูดซึ่งเป็นเพียงความหวังความหวังคำอธิษฐานก็กลายเป็นจริงประตูห้องอาหารเปิดออกดังแอดคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นคือเพื่อนของอาร์มิเธอร์อีลิน่านั่นเองคุณอีลิน่าอาร์มิเธอร์เผลอตะโกนออกไปเท่าที่ดูเธออาจจะยังไม่ได้ฟื้นตัวเต็มที่เท่าไหร่ขอโทษนะที่ทำให้เป็นห่วงแต่ไม่เป็นไรแล้วล่ะแต่ในแววตาคู่นั้นกลับมามีพลังแล้วหลังจากนั้นเธอคงพบคำตอบในแบบของตัวเองอาร์มิเธอร์ดีใจจากก้นบึ้งของหัวใจที่เพื่อนกลับมาและดูเหมือนว่าโรซ่าก็เช่นกันมาจนได้มาจนได้อ้าวอาหารเช้าวันนี้มีแต่ของชอบของอีลิน่าหนา เอ๊ะจริงด้วย เฮ้อๆกำลังอยากกินอันนี้อยู่พอดีเลย อาร์มิเธอร์มองใบหน้าของอีลีน่าพลางยิ้มน้อยๆแต่ว่าถึงอย่างนั้นสภาพของโรซาก็ไม่ได้ฟื้นขึ้นมาแต่อย่างใดกลับกันดูจะแย่ลงด้วยซ้ำสภาพแบบนี้จะเข้าประชุมได้จริงหรอเอาเถอะเรื่องนั้นเดี๋ยวก็คงทำอะไรได้เองแหละยังไงตอนนี้อีลีน่าก็ต้องมาก่อนเธอที่ลงมานั่งข้างอาร์มิเธอร์มองมาทางนี้แล้วพูดเสียงเบาว่าฉันจะใช้ชีวิตให้เต็มที่เลยเผื่อส่วนของเขาด้วยโดยเชื่อมั่นในความดีงามของมนุษย์เสียงที่เต็มไปด้วยความตั้งใจทำเอาใบหน้าของอาร์มิเธอร์ยิ้มขึ้นเองใช่แล้วต้องแบบนี้สิขณะนึกดีใจกับการฟื้นตัวของเพื่อนอาร์มิเธอร์ก็ตักข้าวเช้าเข้าปากอาหารที่เย็นลงไปแล้วตอนนี้กลับอร่อยนักและก็ขอจบตอนที่เก้าสิบเก้าเพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ